สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกมฟุตบอลที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้นะครับ เกมบิ๊กแมตช์ ระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลนะฮะ ก็จะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังทัศนะนะฮะ ก็ย้ำเพื่อนๆเหมือนเดิมครับ ใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกันแบบ VIP หรืออยากจะเข้ามาสอบถามข่าวสารฟุตบอลอื่นๆ เพิ่มเติม สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ @ตูน33 นะครับ ก็ไปดูสภาพความพร้อมมาหน่อยฮะ ฝั่งของเชลซีเนี่ยไม่มีแน่ๆ คือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับ ที่มีอาการบาดเจ็บจนต้องพักยาวประมาณ 3 เดือนครึ่ง ขณะที่เกป้าก็เตรียมจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะฮะ เพราะฉะนั้นประตูจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับ ที่เหลือก็น่าจะยังอยู่กันครบครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนชิลเวล ริชเจม เตียโกซิลวา หรือแม้กระทั่งเลวายโควิลครับ ก็ปีนี้ย้ายมาเป็นตัวหลักแล้วนะครับ ขณะที่กลางน่าจะเป็นกาลาเกอร์กับเอนโซ แนวรุกจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันเล่นกับทางมิเคโลมูดิกแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยตัวเจ็บยังเป็นพวกตัวเดิมๆครับสเตฟานไบเซติดเตียโก้คันทาร่าแต่ว่าก็พอคาดเดา 11 ตัวจริงได้ออกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมรับจะเป็นเฟอร์กิลฟันไดกับอิบราฮิมมาโคนาเต้ กลางเนี่ยก็จะนำโดยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ตัวใหม่เล่นกับโดมินิกโซบอสไลแนวรุกก็จะเป็นทางด้านโมเมดซาร่าดิโกโชตาแล้วก็น่าจะเป็นโคดี้กักโปนะครับคู่นี้เนี่ยก่อนเริ่มค่อนข้างเบียดมากๆนะครับแล้วก็มีโอกาสออกเสมอสูงสุดๆเลยนะครับถามว่าถ้าจะต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสูสีมากๆมีโอกาสเจ็บด้วยกันเสมอนะฮะแต่ก่อนเริ่มเกมเนี่ยเหมือนทางฝั่งของ เชลซีจะดูดีกว่าเล็กน้อยเพราะฉะนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลครับมาเยือนที่แอนฟิลด์6นัดหลังสุดไม่แพ้เลยแต่ก็ออกเสมอซะหมดเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้มองไปที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลครับไม่น่าจะเจ็บตัวครับมองไปที่ทีมเยือนดีกว่านะครับอ่ะรับฟังทัศนะแล้วอยากจะเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมอย่าลืมฮะแอดไลน์มาได้นะครับที่ @ตูน33 ครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ